สวัสดีเพื่อนๆชาวกินจิงซานนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายขอไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เนื้อหากำลังเข้มข้นไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดภาพมาที่หัวจงหยางปายยู่ชิงนะครับยางเยียนและดีชิง ที่ทั้งสี่นั้นดูสภาพไม่สู้ดีเล็กน้อยนะครับเหล่าสาวก ที่ตามเขามาติดๆได้ส่งเสียงหายใจหอบออกมาเฉินเหลียงซูลุกขึ้นยืนด้วยความยากลำบากนะครับในตอนที่เห็นสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่พุ่งมาดีจิงยี่นะครับได้ร่อนลงสู่พื้นจากระยะไกลหยวนเอ๋อเองก็ได้กระโดดไปหานางพร้อมกับพูดออกมาด้วยรอยยิ้มสวัสดีพี่สาวจิงยี่ สาวน้อยคนนี้ช่างลำเอียงจริงๆทำไมนางถึงได้อ่อนโยนนักล่ะเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นสาวสวยแบบนั้นกันสวัสดีสาวน้อยหลี่จิงยี่ นะครับทักทายกลับมาด้วยรอยยิ้มแม่อยากให้หลี่จิงยี่เนี่ยเข้าร่วมจินทิงซานเสียเหลือเกิน สือวูหยามองกลับไปที่หลี่จิงยี่ก่อนจะพูดออกมาถ้าหากเหวยสู้หยานยังมีชีวิตอยู่และรู้อีกว่าเจ้าเป็นคนขายข่าวให้กับเจียงอาเฉียนข้าน่ะสงสัยจริงๆว่าเหวยสู้หยานจะคิดยังไงหลี่จิงยี่นะครับตกตะลึงเล็กน้อยจากที่ได้ยินคำพูดของซือวูหยาดูเหมือนว่าชายคนนี้จะรู้ดีว่าเหวยสู้หยานคนปัจจุบันคือตัวปลอมนอกจากนี้ซือวูหยายังรู้เรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพระหว่างหลี่จิงยี่กับเจียงอาเฉียนอีกด้วยท้ายที่สุดแล้วนางก็ตอบกลับมา ดูเหมือนว่าท่านจะมีอารมณ์ขันที่ไม่เหมือนใครนะท่านซือวูหยาลู่โจรูปเขาก่อนที่จะถามออกมาเหวยสู้หยานยังอยู่ในมณฑลเหลียงอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากพูดตามตรงองค์ชายสี่ได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ที่มณฑลเหลียงมา เมืองม่อเดิมทีได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบจากเขตแดนพลังอยู่ที่นั่นในตอนนี้ไม่มีทหารคุ้มกันเมืองอีกต่อไปข้าคิดว่าสำนักอเวจีต้องพิชิตมณฑลเหลียงได้ในเวลาไม่นาน คนของแม่ทัพเหวยเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดเท่านั้นดังนั้นเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์จึงส่งเซียงลี่มาเพื่อจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองแทนหลี่จิงยี่ได้ตอบกลับพร้อมกับอธิบายในขณะที่จ้องมองสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับจากด้านบนลู่โจเหลือบมองไปที่ทุกคนที่อยู่ตรงหน้าก่อนจะพูดออกมาหัวจงหยางหัวใจของหัวจงหยางนะครับเมื่อได้ยินเสียงของลู่โจก็เต้นผิดจังหวะตัวเขารีบโค้งคำนับอย่างรวดเร็วผู้อาวุโส ยู่เฉิงไห่อยู่ที่ไหนกัน เจ้าสำนักสั่งให้พวกเราปกป้องท่านสือวูหยา พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านเจ้าสำนักอยู่ที่ไหนหัวจงหยางได้ตอบกลับมาอย่างตรงไปตรงมาลู่โจสะบัดแขนเสื้อก่อนจะพูดออกมา เจ้าศิษย์ทรยศไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับถือว่าเป็นผู้ติดตามคนสนิทของยู่เฉิงไห่มาเนิ่นนานหลายปีพวกเขาทั้งสี่นั้นคือผู้ที่มีตำแหน่งสูงสุดรองจากเจ้าสำนักเพียงแค่ผู้เดียวตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ไม่เคยเห็นใครคนไหนนะครับพูดให้ร้ายกับเจ้าสำนักในลักษณะนี้มาก่อนแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเขาก็จะไม่โกรธเคืองนะครับ ที่ลู่โจแสดงความไม่พอใจต่อผู้เป็นเจ้าสำนักของพวกเขา อันที่จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้วที่ลู่โจจะพูดแบบนี้ เจ้านั่นคิดว่าการที่จะพิชิตเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้เพียงเพราะจะได้เรียนรู้อะไรจากข้าไปนิดๆหน่อยๆอย่างนั้นสินะ ลู่โจได้เสริมออกมาด้วยความโกรธเคือง สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ไม่กล้าพูดอะไรกลับมานะครับ แม้ว่าอยากทำเท่าไรแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูด เจ้านั่นนะประเมินตัวเองสูงเกินไป ลู่โจบุกแขนของตัวเองก่อนจะเรียกหยวนเอ๋อเอาล่ะ พวกเรากลับจินถิงซานกันได้แล้วค่ะหยวนเอ๋อพยักหน้าตอบยับนะ <laughs> หยวนเอ๋อนะครับพยักหน้าตอบรับสือวูหยานะครับ ที่อุ้มยงหนิงในเวลานี้นะครับ ในตอนนั้นเองสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ก็ได้คุกเข่าข้างหนึ่งท่านสือวูหยา หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เหล่าสาวกของสำนักอเวจีต่างก็คุกเข่าลง เหล่าสาวก นับร้อยนะครับ ได้คุกเข่าเพื่อให้เกียรติสือวูหยา สือวูหยาที่เห็นแบบนั้นก็ตอบกลับมา บอกศิษย์พี่ใหญ่ของข้าด้วย นี่เป็นความคิดของข้า บอกศิษย์พี่ใหญ่ของข้าด้วย นี่เป็นความผิดของข้าเอง ถ้าข้ามีโอกาสข้าจะต้องชดใช้กับเขาในอนาคตแน่หัวจงหยางก้มศีรษะลงนะครับ ตัวเขาได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดก่อนจะพูดขึ้น ท่านสือวูหยาข้าจะบอกท่านเจ้าสำนักเองว่าท่านปลอดภัยดี สือวูหยาส่ายหัวก่อนที่จะพูดขึ้น เออข้าตัดสินใจที่จะกลับจินถิงซานเหลว แต่ถ้าหากขาดท่านไป แล้วพวกเราสำนักอเวจีจะอยู่ต่อไปได้ยังไงกันหัวจงหยางดูกระวนกระวายใจ ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยนะครับว่าสิ่งที่สือวูหยาทำให้กับสำนักอเวจีนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นสือวูหยาได้วางแผนอย่างละเอียดจากข้อมูลทั้งหมดที่ตัวเองรวบรวมได้มา และเพราะแบบนั้นจึงทำให้สำนักอเวจีกลายเป็นสำนักฝ่ายธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมีสาวกนับพันนับหมื่นได้ ตอนนี้สำนักอเวจีนะครับมีพลังมากพอที่จะยืนหยัดต่อสู้กับเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เพราะสือวูหยายังไม่ต้องสงสัย อาจจะพูดได้เลยว่าสือวูหยาเป็นคนที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับสองของสำนักอเวจีสามหาวลู่โจตะคอกเสียงดัง แม้ว่าพลังฤทธิ์ของตัวเขาจะอยู่ในขั้นศักดิ์สิทธิ์หรือขั้นเสินถึงเท่านั้นนะครับ แต่พลังคลื่นเสียงของลู่โจได้แผ่ออกมาทำให้ทุกคนนั้นสั่นไปด้วยความกลัว ผู้พิทักษ์ทั้งสี่ก็ไม่คัดค้านอะไรอีกหยวนเอ๋อได้ชี้ไปที่สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่1 2 3 4เจ้าพวกโง่ท่านอาจารย์ของข้านะจะพาใครไปไหนก็ได้ในโลก พวกเจ้าคิดว่าท่านอาจารย์ของข้าจำเป็นต้องขออนุญาตพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอถ้าหากพวกเจ้า กล้าขัดขืนข้านี่แหละจะเป็นผู้ที่ฉีกพวกเจ้าให้เป็นชิ้นๆเอง สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับ ถึงกับต้องตกตะลึงเมื่อเห็นท่าทีของสาวน้อยสุดแสนน่ารักแม่หยวนเอ๋อของเราใจมันได้จริงๆนะครับ นับนิ้วแล้วก็ชี้เรียงตัวเลยนะครับ1 2 3 4 สุดยอดนะครับเฉินเหลียงซูเองยังต้องสั่นนะครับและตกตะลึงคำพูดหยวนเอ๋อนะครับแม้ว่าจะออกมาจากปากเล็กๆของนางแต่มันยังเป็นคำที่ฟังดูรุนแรงและเกรี้ยวกราดอยู่ดีแต่ยังไงซะสิ่งที่นางพูดนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงยังไงซะตัวเองตัวนางนะครับก็มีผู้เป็นอาจารย์คอยหนุนหลังอยู่แต่หาก ตัวเองจัดการไม่ได้ยังไงผู้เป็นอาจารย์ของเขาของนางก็สามารถไล่ตบทีละตัวสองตัวได้อย่างไม่ต้องสงสัยเป็นธรรมดาที่เฉินเหลียงซูในตอนนี้นะครับรู้ว่าหยวนเอ๋อเป็นศิษย์คนที่9ของจินถิงซานและเพราะรู้แบบนั้นตัวเขาจึงพูดแทรกขึ้นท่านศิษย์คนที่9พูดถูกแล้วในหมู่ของพวกเจ้ามีใครคิดคัดค้านท่านผู้อาวุโสไม่พาใครกลับไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอพวกเจ้าคิดว่าท่านศิษย์คนที่7มีสิทธิ์พูดเรื่องนี้หรือยังไงกันสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้ง4นะครับไม่มีเหตุผลมากพอที่จะหักล้างคำพูดของเฉินเหลียงซูได้ ลู่โจเห็นแบบนั้นก็เหลือบมองพวกเขาอย่างไร้อารมณ์ถ้าหากพวกเจ้ายืนกรานที่จะสละชีวิตข้าก็จะเติมเต็มความปรารถนาของพวกเจ้าเองลู่โจได้ยกฝ่ามือขึ้นนะครับตัวเขาก็ได้โคจรพลังลมปราณอยู่หัวจงหยางเห็นแบบนั้นสั่นไปด้วยความกลัวตัวเขารีบลุกขึ้นก่อนจะเดินจากไปข้าผิดไปแล้วขอตัวก่อน ทุกคนไม่คิดจะต่อต้านเช่นเคยนะครับ เหล่าสาวกสำนักอเวจีได้แต่เดินตามหัวจงหยางไปอย่างรวดเร็วบัดนี้ทุกๆคนต่างก็ทรุดโทรมนะครับและเหนื่อยอ่อนเมื่อสาวกสำนักอเวจีเดินผ่านไปฝุ่นควันทั้งหมดก็ได้จางหายไปในชั่วพริบตาในพริบตาเดียวนะครับร่างกายที่แข็งแกร่งของบีเอียนก็ได้ปรากฏขึ้นมันได้ ร่อนลงมาจากท้องฟ้าอย่างช้าๆเฉินเหลียงซูตกใจมากนะครับกับการมาถึงตัวเขารีบถอยห่างตามสัญชาตญาณ ตัวของเขาคิดมาตลอดว่าผู้อาวุโสจะขู่การ ตัวเขาคิดมาโดยตลอดนะครับว่าผู้อาวุโสจะขู่โจมตีหัวจงหยางใครจะไปรู้กันเล่าว่าลู่โจใช้พลังนี้เพื่ออัญเชิญสัตว์ขี่ของตัวเองแบบนี้ลู่โจได้กระโดดขึ้นหลังของบีเอียนผู้อาวุโสเฉินเหลียงซูรีบส่งเสียงเรียกอะไรกัน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรฝีมือของข้ามันเป็นยังไงบ้างเฉินเหลียงซูมองไปที่ลู่โจอย่างมีความหวังนะครับมันเหมือนกับเด็กที่กำลังรอคำชื่นชมอยู่เฮ้อเจ้าไม่โกรธที่ข้าทำลายพลังวรยุทธ์ของเจ้าอย่างนั้นเหรอลู่โจได้ถาม FC ของตัวเองมาตรงๆไม่เลยไม่เลยขอรับข้าสมควรถูกลงโทษแล้ว นอกจากนี้ข้ายังมีดอกแมกโนเลีย นอกจากนี้ข้ายังมีดอกแมกโนเลียสีดำอยู่เฉินเหลียงซูพูดนะครับก่อนที่จะรีบเปลี่ยนคำพูดไม่ข้าไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นแม่อีนี่ไอ้นี่มันร้ายนะครับเฉินเหลียงซูแท้ที่จริงมันมีดอกแมกโนเลียสีดำอยู่แล้วนั่นเองว่าเถอะครับว่าทำไมมันถึงไม่ค่อย ดูลุกลี้ลุกลนอะไรมากนะครับก็สามารถกลับไปเอาดอกแมกโนเลียที่มีอยู่แล้วนะครับเพื่อฟื้นฟูจุดตันเถียนนะครับเพื่อทำให้พลังวรยุทธ์ของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งในทันทีนะครับถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาแต่ก็คือได้พลังวรยุทธ์คืน ลู่โจมองไปที่ในส่วนของเฉินเหลียงซูก่อนจะพูดออกมา สวรรค์น่ะไม่มีเมตตาหรอก ยิ่งนอบน้อมก็ได้ยิ่งเรียนรู้ เจ้าน่ะควรคิดให้ดีว่าสิ่งไหนควรทำและไม่ควรทำ หลังจากพูดจบลู่โจได้ควบคุมบีเอียนบินไปในอากาศนะครับ ในตอนนี้มีหยวนเอ๋อแล้วก็ซือวูหยาบินอยู่ที่ด้านหลังตัวเขา เฉินเหลียงซูยังคงยืนตกตะลึงอยู่นะครับ ตัวเขาจำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับศาลาจินติงซานได้ดี เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาทำเฉินเหลียงซูกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ หลังจากที่เงียบไปชั่วหนึ่งนะครับ ตัวเขาก็ได้โค้งคำนับให้กับลู่โจที่วิ่งจากไปไกลทั้งๆที่ตัวของเขายังคงสั่น ตัดภาพมาในขณะเดียวกันณสุสานเมลิลอด ตอนนี้นะครับยู่ฉางหลงของเราก็ถอนหายใจออกมาในขณะที่คลายฝ่ามือออกตัวเขาได้โคจรพลังลมปราณไปที่จุดตันเถียนพร้อมกับปรับลมหายใจและทำสมาธิไปพร้อมๆกันจนสำเร็จแล้ว ในตอนนี้พลังลมปราณนะครับที่ตัวเขามีนั้นได้สงบลง ยู่ฉางหลงลืมตาขึ้นนะครับ ตัวเขาจ้องมองลำแสงที่ กำลังสอดส่องลงมาที่สุสานเมลิลอดจากเพดานถ้ำอย่างพอใจความรู้สึก ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกวันช่างเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับยู่ฉางหลงนะครับ เพราะว่าตัวเขานั้นเกือบจะตายจากการโดนเวทมนต์คาถานะครับ เวทมนต์คุณไสยเล่นงานจนต้อง ตัดดอกบัวทองคำของตัวเองออกไป นี่คือบุรุษคนแรกในยุทธภพนะครับ อย่างเป็นทางการที่ตัดดอกบัวทองคำออกจากร่างอวตารของตัวเองและรอดชีวิตมาได้ ในตอนนี้นะครับหุบเขาน้ำกร่อยยังมีอากาศที่หนาวเหน็บเช่นเคย แต่สำหรับผู้ฝึกยุทธแน่นอนครับเป็นธรรมดาที่เขาสามารถต้านทานความเย็นไว้ได้ ยู่ฉางหลงนะครับต้องการที่จะออกไปรับแสงในเช้าวันใหม่ แต่น่าเสียดายนะครับ สภาพร่างกายของเขาตอนนี้อ่อนแอเกินไป ตัวเขาไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ นอกจากอยู่ในสุสานเมลิลอดต่อไป ยู่ฉางหลงลุกขึ้นมาก่อนจับจ้องมองไปรอบตัวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเช่นเคย จงออกมา พลังร่างอวตารขนาดเล็กได้ปรากฏขึ้นมาบนฝ่ามือของตัวเขานะครับ พลังร่างอวตาร โลกุตระกายนะครับร้อยวิบัติที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับยู่ฉางหลงก่อตัวขึ้นนะครับ รูปร่างของมันเหมือนกับชายหนุ่มตัวสีทองขนาดเล็กนะครับ สิ่งที่ทำให้มันดูแปลกตามากที่สุดก็คือที่พลังอวตารนั้นไม่มีดอกบัวทองคำที่เท้าของพลังอวตารนะครับ มีเพียงแค่แสงสีทองส่องสว่างเป็นวงกลมเท่านั้น ไม่นานนักแสงสว่างก็เริ่มเลือนหายไป ยู่ฉางหลงเป็นชายผู้ที่มีประสบการณ์ในการผลิกลีบดอกบัวเหมือนกับผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆนะครับ ตัวเขารู้ดีว่าเมื่อกลีบดอกไม้มันเบ่งบานออกมาได้ยังไงนะครับ แต่ในตอนนี้ยู่ฉางหลงไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นกำลังเดินตามเส้นทางที่จะทำให้ตัวเองนั้นฝึกฝนไปยังขั้นที่9ได้ใช่ครับยู่ฉางหลงของเรามันไม่ได้อยู่ที่จินติงซานนะครับ ไม่ได้ฟังทฤษฎีที่ลู่โจได้พูดคุยกับหมิงซื่ออิน แล้วก็ผู้อาวุโส ฟานลี่เทียนผู้อาวุโสเล่งลั่วรวมไปถึงเจียงอาเฉียนในวันนั้นนะครับมีเพียงแค่ 4-5 คนแล้วก็พวกเราเหล่าคนดูที่รู้ว่าหนึ่งในวิธีการไปถึงขั้นที่ 9 ก็คือการตัดดอกบัวทองคำเพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้เจ้าเนี่ยชื่ออะไรแล้วไอ้ยู่ฉางหลงนะครับเนี่ยที่ยืนรออยู่เนี่ยนะครับก็เป็นคนแรกที่ตัดดอกบัวทองคำเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนแรกที่มีโอกาสไปถึงขั้นที่ 9ได้ก่อนใครในยุทธภพนั่นเอง ในตอนนี้นะครับสิ่งที่ยู่ฉางหลงตั้งใจจะทำก็มีเพียงแค่การสร้างดอกบัวทองคำขึ้นใหม่อีกครั้งนะครับหลังจากที่แยกดอกบัวทองคำออกจากพลังอวตารสิ่งที่ยู่ฉางหลงจะต้องทำใหม่ก็คือการสร้างมันขึ้นมาตัวเขานะครับคิดแบบนั้นจึงได้รีบโคจรพลังลมปราณทั้งหมดตัวเองก่อนที่จะควบแน่นให้กลายเป็นพลังสีทองยู่ฉางหลงได้ทุ่มพลังทั้งหมดไปยังพลังของอวตารตัวเองพลังอันมหาศาลได้รวมตัวกันอยู่ที่ใต้เท้าของอวตารนะครับจากนั้น มันก็คงสภาพแบบ จากนั้นมันก็คงสภาพแบบนั้นไว้ชั่วครู่หนึ่งนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาของยู่ฉางหลงการรวบรวมพลังลมปราณได้ถึงเพียงนี้นั้นนะครับน่าจะเพียงพอแล้วที่จะสร้างดอกบัวทองคำได้แต่ไม่ว่ายู่ฉางหลงนะครับจะโคจรพลังลมปราณมากมายแค่ไหนตัวเขาก็ไม่สามารถจะสร้างดอกบัวทองคำให้ผลิดอกออกมาได้เลยวงแหวนพลังได้ปรากฏขึ้นใต้เท้าของพลังอวตารก่อนที่จะสลายหายไปราวกับ การตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับจงออกมาจงออกมาเสียงของยู่ฉางหลงแน่วแน่และเต็มไปด้วยความ เต็มไปด้วยพลังนะครับด้วยความปรารถนาที่ตัวเขามีทำให้แสงสีทองปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง และแล้วนะครับเสียงอะไรบางอย่างก็ได้ดังก้องไปทั่วทั้ง สุสานตอนนี้ ที่ใบหน้าของยู่ฉางหลงนั้นนะครับมันได้ปรากฏขึ้นมันก็คือรอยยิ้มจางๆนี่มันกะกลีบดอกบัวก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเอาละสิครับในตอนนี้ยู่ฉางหลงของเราผู้ที่ตัดดอกบัวทองคำคนแรกของยุทธภพนะครับก็ได้ ผลิกลีบดอกบัวขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับดูเหมือนว่าเส้นทางไปสู่ขั้นที่ 9 ที่ตัวเขาเองนะครับเจ้าตัวยังก็ไม่รู้นั้นได้เริ่มขึ้นแถมยังออกสตาร์ทก่อนใครเพื่อนนะครับถ้าหากไปถึงขั้นที่ว่านั้นได้นะครับต่อให้เป็นยู่เฉิงไห่หรือใครก็ตามนะครับในโลกยุทธภพก็คงที่ยากที่จะเทียบเคียงกับยู่ฉางหลงได้เอาละสิครับทฤษฎีของลู่โจนะครับดูเหมือนว่าน่าจะเป็นไปได้สูงแล้วนะครับแบบนี้เพราะว่าหลังจากที่ตัดดอกบัวทองคำไปแล้วก็ยังสามารถปลิกลีบดอกบัวมาใหม่ขึ้นได้อีกรอบนะครับมันเหมือนกับการทำแล้วทำอีกนะครับทำซ้ำๆทำซ้ำๆจนสามารถประสบความสำเร็จได้ในวันหนึ่งนั่นเองนี่ก็คงจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับเขาเลือกจะ ทุ่มเทนะครับแล้วก็ละทิ้ง8กลีบดอกบัวที่เคย พาตัวเขาไปจนถึงจุดสูงสุดแล้วก็ได้ตัดมันนะครับและเริ่มต้นใหม่ในวันนี้และมันก็ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วดอกบัวหนึ่งกลีบ เป็นดอกบัวที่ มันเป็นบอกยังไงนะครับการผลิดอกที่ไร้ซึ่งกลีบดอก เดี๋ยวค่อยหาภาพมา search ให้ดูนะครับผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันอ๋อมันมี เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะครับร่างอวตาร ที่ขั้นตอนการปลิกลีบดอกบัวแม้ว่ามันจะฟังดูง่ายเดี๋ยวผมค่อยเอาภาพมาให้ดูนะครับตอนหลังเนี่ยมันจะมีอะไรแปลกๆให้เห็นนะครับร่างอวตารดอกบัว8กลีบที่ไร้ซึ่งดอกบัวผมก็นึกภาพไม่ค่อยออกนะครับเดี๋ยวเอามา search ให้ดูโอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนเอาเป็นว่าพระเอกของเราจับในส่วนของสือวูหยาได้เป็นที่เรียบร้อยและกำลังพากลับจีนถิงซานบวกกับ ในส่วนของลูกศิษย์ลำดับ2นะครับยู่ฉางหลงที่ได้ตัดดอกบัวทองคำและเอาชีวิตรอดมาได้สามารถปลิกลีบ ดอกบัวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเส้นทางสู่การไปถึงขั้นที่9นั้นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วมาเอาใจช่วยนะครับทั้งยู่ฉางหลงแล้วก็สือวูหยานะครับบอกได้เลยว่าสือวูหยาหลังจากนี้นั้นจะต้องรับศึกหนักการทำโทษจากอาจารย์ของเขาที่ไม่เหมือนใครนะครับการลงโทษ สือวูหยาการลงโทษยู่ฉางหลงผู้ใช้ดาบแน่นอนครับต้องทำลายดาบที่เป็นความภาคภูมิของเขาการลงโทษไอ จวงกงนะครับต้องใช้ความโหดร้ายการลงโทษคนนู้นคนนี้ต้องมีแล้วการลงโทษชายที่ฉลาดที่สุดในหมู่ลูกศิษย์ทั้งเก้าของจินถิงซานเอาจริงๆนะครับเขาเป็นคนที่ได้ถือได้ว่าเป็นชายที่ฉลาดที่สุดในเรื่องนี้ที่ปรากฏตัวออกมาในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสือวู่หยาเนี่ย แล้วเราจะมีวิธีการทรมานหรือว่าลงโทษชายคนนี้ยังไงบอกได้เลยนะครับมาดูกันพระเอกของเราเนี่ยวิธีของมันเนี่ยโคตรเกลียนบอกได้คำเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมวันนี้สวัสดีครับ